แชมป์ผลงาน สาม ปีนะคะ อันดับหนึ่งที่เราเอามาโชว์ให้ดูนะคะ ก็คือทางค่าย Principal นั่นเอง แชมป์ผลงานกองเวียดนาม สาม ปีย้อนหลังสูงถึง สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ คือกองไหน ทำไมจึงน่าเข้าลงทุนในกองเวียดนาม วันนี้มาฟังกันค่ะ ข่าวใหญ่ตอนนี้นะคะ บริษัทเทครายใหญ่ของโลกนะคะ เริ่มย้ายฐานการผลิตจากจีนนะคะ จากปัญหาทางด้านการเมืองระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ และปัญหาในเรื่องของ disruption ของ supply chain ค่ะ ปัญหานี้ทำให้บริษัทใหญ่หลายบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft Amazon ก็ย้ายไปเวียดนามแล้วนะคะ รวมถึง Foxconn นะคะ ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ของ Apple ก็เตรียมไปสร้างโรงงานที่เวียดนามนะคะ นอกจากนั้นนะคะ Apple ก็ยังมีแผนที่จะผลิต Apple รุ่นล่าสุดที่เวียดนามด้วยนะคะ และรวมถึงการไปผลิตที่ทางอินเดียด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่เราทราบกันดีนะคะ ทำให้เวียดนามตอนนี้เนื้อหอมมากเลยค่ะ ยังไงก็ตามการลงทุนในเวียดนามก็ยังมีปัจจัยลบอยู่นะคะ จากที่เราทราบกันดีนะคะ ในเรื่องของแรงเทขายของรายย่อยจากการที่ทางการของเวียดนามนะคะ เข้าไปจับกุมผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนหลายบริษัทเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้ข้อมูลภายในเพื่อประโยชน์นะคะ ซึ่งตรงนี้นี่ทำให้รายย่อยของเวียดนามมีแรงเทขายจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นเวียดนามก็ยังติดลบอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ ในจังหวะนี้นะคะ เรามองว่าเป็นโอกาสของการเข้าไปทยอยสะสมการลงทุนในเวียดนาม ในจังหวะที่หุ้นย่อตัวลงมาพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปรียบเทียบ Index ที่สำคัญเลยนะคะ ของ วี เอ็น Index นะคะ เทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ รวมถึงเทียบกับ เซ็ต ห้าสิบ บ้านเรานะคะ ในระยะสั้นระยะกลางระยะยาว เราจะดูว่าทั้ง สาม Index ที่เราคุ้นเคยแล้วก็มีการเข้าไปลงทุนอยู่ สาม ตลาดนี้มีความแตกต่าง มีความสอดคล้องกันในระดับไหนค่ะ เรามาดูข้อมูลตั้งแต่ต้นปีจนถึงล่าสุด สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ว่าตัวเลขเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีนะคะ วี เอ็น Index ลบถึง สิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกันเลยนะคะ แต่ Set Index บ้านเราต้องเรียกว่าฟื้นตัวขึ้นมานะคะ ติดลบแค่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าดูระยะที่ไกลขึ้นนะคะ ในรอบ หนึ่ง ปีนะคะ วี เอ็น Index ก็ยังติดลบอยู่นะคะ ลบ หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ลบ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ บ้านเราเป็นบวกเล็กน้อยนะคะ บวก หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูระยะไกลขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สาม ปีค่ะ ในรอบ สาม ปีนะคะ วี เอ็น Index เป็นบวกนะคะ ยี่สิบห หกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สามสิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ เซ็ต ห้าสิบ บ้านเราไม่ไปไหนเลยนะคะ ติดลบเยอะมากเลยนะคะ ลบ สิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูระยะ ห้า ปีนะคะ วี เอ็น Index บวก ห้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ห้าสิบเจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ บ้านเรานะคะ ลบ เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูกราฟ ห้า ปีนะคะ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของ วี เอ็น Index กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่สอดคล้องกันนะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานในหลาย ๆ เรื่องที่เราพูดไปถึงนะคะ ในเรื่องของการย้ายฐานการผลิตของบริษัทชั้นนำ ในทั่วโลกตอนนี้ที่ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่เวียดนามนะคะ การลงทุนทางตรงจากต่างประเทศที่สูงขึ้นอย่างมากนะคะ และตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สูงในระดับ หกจุดห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงการเติบโตของชนชั้นกลางที่เกิดจากเศรษฐกิจที่เติบโตนะคะ และประชากรวัยแรงงานที่อายุน้อยนะคะ เราจะเห็นตัวเลขที่สดใสในหลาย ๆ ด้านของเวียดนามที่จะรองรับการเติบโตของประเทศนี้นะคะ ดังนั้น ในทิศทางไปข้างหน้าเรายังมีความเชื่อว่าเศรษฐกิจของเวียดนามจะโตต่อเนื่องนะคะ เทียบกับทางของสหรัฐนะคะ ที่มีความกังวลหลาย ๆ ด้านในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ ทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ที่จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบกองทุนเวียดนามในอุตสาหกรรมบ้านเราดูนะคะว่ามีกองไหนที่เป็นแชมป์ผลตอบแทน สาม ปีย้อนหลังนะคะ ที่เราเทียบ สาม ปีเพราะว่ากองเวียดนามมีกองที่เกิดขึ้นเมื่อ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา กับมีกองที่เพิ่งเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นผลงานย้อนหลังของกองที่เพิ่งจัดตั้งก็จะไม่มีผลงานมาให้เราได้เปรียบเทียบนะคะ จุดสังเกตนิดนึงสำหรับการลงทุนในกองเวียดนามนะคะ เราจะเห็นว่ากองที่ออกมาตั้งเวียดนามเป็นกองแรกในประเทศไทยก็คือของ Principal นะคะ และเจ้าที่สองก็คือทาง Asset Plus นะคะ ดังนั้นสองเจ้านี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นสองเจ้าใหญ่ในอุตสาหกรรมที่มีประสบการณ์ตรงในการลงทุนในเวียดนามนะคะ และนโยบายของทั้งสองกองก็จะเป็นลักษณะการเข้าไปลงทุนตรงเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็คือทางของ K Asset นะคะ ซึ่งจัดตั้งมาทีหลังสองกองนี้นะคะ แต่นโยบายการลงทุนของ K Asset ก็เป็นลักษณะการลงทุนตรงเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเจ้าใหญ่ๆในตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี หรือว่าค่ายบัวหลวง หรือว่าค่ายอื่นๆเนี่ย ที่เข้ามาทีหลังในตลาดนี้นะคะ นโยบายการลงทุนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ผลงานที่ มีของกองเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากเพิ่งตั้งมาไม่ถึงหนึ่งปีนะคะเราจึงจะมาเทียบเฉพาะกองที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะคะในสามปีย้อนหลังค่ะแชมป์ผลงานสามปีนะคะอันดับหนึ่งที่เราเอามาโชว์ให้ดูนะคะก็คือทางค่าย Principal นั่นเองค่ะ แล้วก็ผลงานอันดับสองก็คือค่าย K นะคะผลงานอันดับสามก็คือค่าย Asset Plus ค่ะค่าย Principal มีจุดเด่นตรงที่ได้ Morningstar ห้าดาวนะคะผลงานสามปีย้อนหลังผลตอบแทนต่อปีได้ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งสองคลาสเลยค่ะ ส่วนผลงานอันดับสองนะคะก็คือค่าย K นะคะ K เวียดนาม Equity นะคะผลตอบแทนก็ใกล้เคียงกับทางของ Principal นะคะได้ที่ สิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะสำหรับผลงานอันดับสามนะคะเป็นของ Asset Plus นะคะได้อยู่ที่ เก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เราก็จะเห็นว่าทั้งสามกองทุนที่มีการก่อตั้งมายาวนานผลงานที่ดีที่สุดก็เป็นของค่าย Principal ค่ะกองของ Principal นะคะที่บอกว่าเป็นกองที่ตั้งมานานนะคะก็คือตั้งมาเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบนะคะก็เป็นนับเป็นระยะเวลาก็ห้าปีแล้วนะคะแต่การลงทุนของนักลงทุนนะคะถ้าจะดูว่ามีคลาสอะไรให้เราได้เลือกลงทุนมั่งนะคะสำหรับนักลงทุนทั่วไปก็คงอยู่ในคลาส A นะคะซึ่งเป็นคลาสสะสมนะคะแต่กองนี้เขาก็มีหลายคลาสให้เลือกตามประเภทของนักลงทุนค่ะไม่ว่าจะเป็นชนิดสะสมมูลค่านะคะชนิดผู้ลงทุนกลุ่มนะคะชนิดผู้ลงทุนสถาบันและสุดท้ายก็คือชนิดผู้ลงทุนพิเศษค่ะค่าธรรมเนียมการขายสำหรับนักลงทุนทั่วไปที่เป็นชนิดสะสมมูลค่ากันนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับค่าธรรมเนียม การจัดการนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับจุดเด่นของกองเวียดนามของ Principal ก็จะแตกต่างกับหลายๆที่ตรงที่การลงทุนของเขาเน้นการลงทุนตรงเป็นหลักนะคะซึ่ง Principal เองก็จะมี Fund Manager อยู่ในภูมิภาคนี้นะคะเพราะว่าเป็นกองทุนที่มีบริษัทแม่นะคะเป็น Principal นะคะและมีผู้จัดการกองทุนอยู่ที่มาเลเซียด้วยนะคะดังนั้นก็จะเป็นการทำงานร่วมกันของทีมไทยแล้วก็ทีมทางมาเลเซียในการที่จะเข้าไป Company Visit นะคะดังนั้นความถนัดของ Principal ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไปลงทุนตรงค่ะสำหรับผลงานของกองทุนที่โดดเด่นนะคะก็มาจากการเลือกหุ้นนะคะซึ่งข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะการเข้าไปลงทุนตรงของกองทุนนี้นะคะอยู่ในสัดส่วนถึง แป สิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีอีกส่วนหนึ่ง สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการลงทุนในกองทุนเวียดนามนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการเสริมสภาพคล่องให้กับกองทุนนะคะ อย่างที่เราทราบว่าการลงทุนในเวียดนามก็จะมีการเข้าถึงหุ้นในบางประเภทที่จะมีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่อง แล้วก็ติดในเรื่องของ foreign limit นะคะ ดังนั้นการถือหุ้นบางส่วนในกองทุนเวียดนามก็จะทำให้กองทุนมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากกองทุนนี้สามารถที่จะซื้อขายได้ทุกวันค่ะ ห้า อันดับแรกนะคะที่กองทุนเข้าไปลงทุนนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คือธนาคารค่ะ สามสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่สองก็คืออาหารและเครื่องดื่มนะคะ สิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่สามก็คือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ สิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ก็คือการเข้าไปถือในกองทุนนะคะ ของทางเวียดนามนะคะ สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ก็ลงอยู่ที่ แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูรายชื่อของหุ้นห้าอันดับแรกดูนะคะว่ากองทุนให้น้ำหนักกับหุ้นตัวไหนนะคะ หุ้นตัวแรกที่กองทุนถือเยอะนะคะ ก็คือ เอฟ ที Corporation ค่ะ อยู่ที่ แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับที่สองก็คือ Masan Group Corporation นะคะ เจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่สามก็คือ Military Commercial Joint Stock Bank นะคะ หกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับสี่เป็นการถือใน Unit Trust นะคะ วี เอ็น ดี ของ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็อันดับที่ห้านะคะ เป็นการถือหุ้นสื่อสารนะคะ Mobile World Investment Corporation นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งหมดก็คือกองเวียดนามที่ทำผลงานได้อันดับหนึ่งในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลังนะคะ สำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองเวียดนามในจังหวะที่หุ้นปรับฐานลงมาถึงระดับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็เป็นจังหวะดีที่จะเข้าไปลงทุนในกองเวียดนามในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Wealth Republic นะคะ แอดไลน์ได้ที่ แอท Wealth Republic ค่ะ เรายินดีที่จะให้ข้อมูลในการเปรียบเทียบกองเวียดนามทั้งอุตสาหกรรมนะคะ ให้ท่านเลือกในการตัดสินใจลงทุนค่ะ